เมื่อกี้ก่อนที่คุณจะมาฉันมีความเจ๋งในชีวิตด้วย
ความจริงคืออะไร
ความเจ๋งคือมีคนมาดูดวงและตัดกรรมให้ฉันต่อไปนี้ชีวิตฉันจะรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์
คุณมาเชื่อเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคุณนี่ ทำไมเป็นคนงมงายกับไอ้เรื่องอะไรพวกนี้
จะเรียกว่างมงายมันเรียกคือมูเตลูค่ะมันเรียกคือเครื่องบันดาลใจให้เราสบายอกคุณเดโชคะเมื่อไหร่จะมาถึงคะเนี่ยเป็นสีรอนานมากเลยนะคะเร็วๆนะคะ โอ้ย
โอ้ย อีหนูเอ้ย เอามาม่ามาถ้วยหนึ่งนะ เดี๋ยวคอยจ่ายนะลูกนะเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน หนูเอ้ย
ค่ะ
ขอนั่งด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะ คืออะไรคะ
ลุงเป็นหมอลูกเป็นหมอดูลูก อีหนูนี่เป็นครูใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะ
คือ เห็นหน้าตาแล้วเราก็มีเคราะห์นะลูก
หนูมีเคราะห์เหรอคะคุณลุง
ใช่อะเจ
แล้วคุณลุงรู้ได้ไงว่าหนูมีเคราะห์อ่ะ
ก็ดูจากโหงวเฮ้งแล้วมันก็มีเคราะห์แต่ถ้าอยากให้ดูละเอียดก็ต้องดูมือ เอามือมาเจ
นี่ค่ะ
อ่ะทีนี้อ่ะหลับตานะลูก หลับตา
ดูนานนะคะเนี่ย
หลับตาแป๊บหนึ่งลูกเอ้ยแป๊บหนึ่งเส้นมันต้องให้คม
ค่ะ
นี่ลูกลืมตาลูก นี่ลูก
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ไฟนะเนี่ย
ฝ่ายวิบากกรรมลูกเอ้ย
ตายแล้วคุณลุงคะรู้ไหมคะเพ็ญศรีอายุ65 ปีเพิ่งเคยเห็นเพิ่งสังเกตนี่แหละค่ะ
เนี่ยกรรมมันบังตา
อุ้ย
เนี่ยอยู่กับเรามา60 กว่าปีเนี่ยโอ้โหนี่ ใครมีฝ่ายตรงนี้เนี่ยกลางลายมือเขาบอกว่าชะตาจะขาดนั้นเนี่ย
ชะตาขาด
ชะตาจะขาดแล้ววิบากกรรมหนักหนาทำยังไงก็ไม่รวยลูกตรงนี้
อุ้ย มันมีอะไรที่มันแก้ไขมันได้ไหมคะเนี่ย
แกได้ลูกแต่มันก็ต้องมีพิธีกรรมจะหน่อยค่าครูลูก
ทำไงคะ เท่าไหร่คะ
5,999 บาท
แพงไปไหมลุง
โอ้ยไม่แพงหรอกพลิกชีวิตเลยลูกเอ้ย
ขอเลขบัญชีค่ะ
ถ้าแกเลยลูก
โอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ะทีนี้เอามือมาลูกนี่แบมานี่แกง่ายๆดูนะนี่ยังมีอยู่นะลูกนี่
จ้า
นี่น้ำมนต์ลูก
มันตัดกรรมเห็นเลยใช่ไหมคะ
เห็นเลยลูกเอ้ยนะโมตัสสะพุทโธละตตมตะพุทธตะเพียง
โห
หายแล้วลูก
หายไปเลยค่ะ
นี่น้ำมนต์ปลุกเสกลูก
อูสาธุ 5,999 บาทถือว่าเวรกรรมหรือว่าวิบากกรรมไม่มีคุ้มมากเลยดีมากเลย
หลังจากนี้ทำอะไรจะเลินลุ่งเรือง
โอ้สาธุบุญบาป
เอามาก่อนนะลูกนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอุ้ยตายละไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเห็นทันตาด้วยอ่ะ
คุณทำอะไรเนี่ย
อุ้ย ครูเดโชมาก็ไม่ทุ่มเสียงเนาะตกใจหมดเลย
จะไปเสียงดังทำไมล่ะก็มันร้านเขาขายอะไรกันอยู่มาม่าเขาขายอยู่ไปเสียงดังเผื่อลูกค้าเขามี
เมื่อกี้ก่อนที่คุณจะมาฉันมีความเจ๋งในชีวิตด้วย
ความจริงคืออะไร
ความเจ๋งคือมีคนมาดูดวงและตัดกรรมให้ฉันต่อไปนี้ชีวิตฉันจะรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์
คุณมาเชื่อเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคุณนี่ ทำไมเป็นคนงมงายกับไอ้เรื่องอะไรพวกนี้
อย่าเรียกว่างมงายมันเรียกคือมูเตลูค่ะมันเรียกคือเครื่องบันดาลใจให้เราสบายอก
มันก็บันดาลใจได้แต่ก็คุณเวลาคุณทำแล้วคุณชอบทำอะไรให้มันเต็มที่มันจะล้นมันจะเกินไปนะ
5,999 บาท
โอ๊ยบ้าไปแล้วคุณเป็นสี
ฉันโอนไปแล้วจ้ะความสบายใจของฉันนะครูเดโช
คุณบ้าหรือเปล่า
ฉันจ่ายปุ๊บนะฉันตัดกรรมต่อไปมันจะเข้ามา10 เท่าเลย
คุณคิดไปเองแล้วไหนหมอดูคุณอยู่ไหน
คุณลุง
เอาไว้ยังไง
อันนี้คือเพื่อนคุณครูฉันเองค่ะอยากให้คุณลุงช่วยดู
ช่วยอะไรผมไม่ดู
คุณไม่เชื่ออย่าเชื่อจริงๆ
ไม่เอาก็ไม่เชื่อไง
ก็นี่ลองดูก่อนสิอย่าพึ่งสิ
ไม่เอา
เป็นครูหรือเปล่าเราอะ
ใครก็พูดได้
นี่ถ้าเองไม่เชื่อก็เอามือมา เอามือมา นี่ชัดเลย
ทำไมครับ
ดูก็รู้ ว่ามีปานในที่ลับ
เฮ้ย ของจริงว่ะ
<laughs> แล้วไม่ใช่ปานธรรมดาด้วยปานสีดำ
โอ๊
เฮ้ย
ย จริงเหรอคุณเดโช
ไม่มีใครรู้
จริงเหรอคะ
ไม่เคยโอ้ย
แล้ว
ปานเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดิ่งลงเหว
โอ้
โอ้ ถึงว่าเมื่อกี้ผมขณะผมขับรถมาขึ้นสะพานมาอยู่ๆลงอย่างนี้เลย
นี่ไง นี่ไง เชื่อไหมเจอไฟแดงเนี่ยรถจะไปไม่ได้
เฮ้ย
หยุดนะสิ
สามไฟแดงผมจอดมาสามไฟแดง
คนรุดเลย
ผมอยากแก้ตรงนี้ครับ คือทำยังไงได้บ้างครับ
โอน
โอนค่าครู
5,999
ของผู้ชายเนี่ย 6,999 บาท
โอ้ได้ครับผมเฮ้ย คุณลุงทำไมผมแพงกว่าคุณเป็นสีอะคุณเป็นสีแค่599เอง
เขานี่แค่ขี้แมงวันบนฝ่ามือของเราเนี่ยปานใหญ่เท่าฝ่ามือ
ใช่
มันต้องแก้หนักเลย 6,999 บาท
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะแก้อะไรอย่างอื่นต้องติดต่อ
ตัดจำเรียบร้อย
โอ๊ย
ไม่ต้องไปเจอแล้วเหรอ
ไม่ต้องเจอแล้วเหรอโอ้ย
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวนี้มันไฮเทคโอนปุ๊บตัดกรรมปั๊บ
มันตัดง่ายจังวะ
ดวงเองเนี่ยพุ่งแล้ว
โอ้ยขอบคุณนะมากคุณลุงขอบคุณ
เอา
ขอบคุณมากนะครับของดีจริง
นะคะ
ติดตัวตลอด
อันนี้นะ
อยากวาจาดีนี่อมเข้าไปเท่านี้ อมแค่หัวพอ
แล้วถ้าเกิดว่ายังพูดแล้วยังคนยังไม่เชื่อยังไม่รัก
อมเข้ามาครึ่งเลย
แล้วถ้าเกิดว่าพูดอมขนาดนี้แล้วยังคนยังไม่รักอีก
อมเข้าไปหมดนี่เลย
แล้วถ้าอมหมดนี่แล้วคนยังไม่เชื่ออีกอะ
เอาครับ
เอาไปก่อนก็ลองใช้ก่อน
เอาไปลองเลย
อันนี้ต้องเก็บไว้ที่ลับป่ะครับ
ถูกต้องขอให้โชคดี ไอ้หนูมาได้ยังลูก
โอ้ยฉันว่าของฉันน่ะแม่นแล้วนะครูเดโชของครูเดโชนี่แม่นกว่าอีก มีปานในที่ลับอ่ะยังรู้เลยอ่ะ คุ้มไหมล่ะฉันบอกแล้วไม่เชื่ออย่า ไม่เชื่ออย่า
อาจารย์แบบนี้หาที่ไหนได้วะเนี่ย แม่นมากเลยครับครู
แม่นสิแม่นมากและฉันน่ะก็โดนโกงโดนหลอกแบบแม่นๆด้วย
เฮ้ย โดนใครหลอกเอาอันนี้ไปอมเลยครับมันจะได้มีคนเชื่อ
คุณเดโชคุณแต่งตัวอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า จัสตินบีเบอร์
จัสตินบีเบอร์ฉันเข้าใจ ต่อให้หลับตามาหรือหลีตาข้างเดียวเขาก็รู้ว่าคุณน่ะมีปานในที่ลับ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
หันหลังสิ
ทำไมครับ
มันใหญ่เท่าลานโอ้โหนึกว่าลานเพลิน เนี่ยจะไม่รู้ได้ไงคุณเราโดนหลอกแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนน้องคะ พี่ถามหน่อยดิ เคยเจอคุณลุงคนนี้บ่อยไหม
เคยค่ะ
เขามานี่บ่อยเหรอ
บ่อยค่ะใครมาแถวนี้ก็โดนหลอกหมดเลยค่ะ
น้องไม่โดนหลอกเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูฉลาด
ของปลอม แม่งปลอม
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า